อาชีพมาแรงในปี 2568 ตลาดแรงงานต้องการสูงที่สุดในปี 2568 นะคะ แนวโน้มของกลุ่มสายอาชีพในประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนหนึ่งมาจากเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้บางสายอาชีพนะคะ ถูกระบบดิจิตอลเข้ามาทำแทนบางส่วน อาจจะทำให้บางสายอาชีพอาจจะถูกลดบทบาทลง และมีหลายอาชีพที่เกิดขึ้นใหม่ค่ะ จะมีอาชีพไหนบ้างที่ตลาดแรงงานต้องการในปี 2568 และทักษะไหนบ้างที่จำเป็นกับสายอาชีพเหล่านี้ติดตามต่อใน Job Talk News ค่ะ ปีนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านของตลาดแรงงาน นับว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และจากข้อมูลของ World Economic Forum นะคะ คาดการไว้ว่าภายในปี 2568 จะมีตำแหน่งงานประมาณ 85 ล้านตำแหน่งถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรและระบบอัตโนมัติค่ะ แต่จะมีตำแหน่งงานใหม่เพิ่มขึ้น 97 ล้านตำแหน่ง โดยอาชีพแห่งอนาคตส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีดิจิทัล ข้อมูลและรวมไปถึงระบบอัตโนมัติค่ะ 5 อาชีพในตลาดแรงงานปี 2025 ที่คาดว่าต้องการสูงที่สุดค่ะ 1 เลยนะคะ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ อาชีพนี้ยังคงเป็นอาชีพที่มีความต้องการสูงที่สุดค่ะ เพราะว่าเนื่องจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและการปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิตอลมีมากขึ้นค่ะ และทักษะที่ต้องมีนะคะ คือการเขียนโค้ดอย่าง Python Java และความคิดสร้างสรรค์รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาค่ะ 2 นะคะ นักวิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลถือว่าเป็นทรัพย์สินสำคัญสำหรับธุรกิจนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลจะช่วยให้องค์กรนะคะ สามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทำให้สายอาชีพนี้เป็นที่ต้องการสูงค่ะ และทักษะที่ต้องมีเลยนะคะ คือการใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูล ความรู้ด้านสถิติ และวิเคราะห์เชิงคาดการณ์ การแปลผลและนำเสนอข้อมูลในรูปแบบที่เข้าใจง่ายค่ะ 3 นะคะ วิศวกรปัญญาประดิษฐ์และความรู้เรื่องเครื่อง เชี่ยวชาญในด้านการพัฒนาและปรับปรุงระบบที่ใช้ AI และต้องมีความรู้เรื่องเครื่องนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ทักษะที่ต้องมีความรู้ด้านตัวเลข การเขียนโปรแกรม และการใช้เครื่องมือด้าน AI ค่ะ 4 นะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ปัจจุบันนะคะ การเพิ่มขึ้นของอาชญากรรมทางไซเบอร์มีมากขึ้น และรวมไปถึงการเก็บข้อมูลจำนวนมากค่ะ ส่งผลให้องค์กรต้องการผู้เชี่ยวชาญทางด้านความปลอดภัย เพื่อป้องกันการโจมตีจากแฮกเกอร์ ทักษะที่ต้องมีเลยนะคะ คือตรวจสอบและวิเคราะห์ระบบความปลอดภัย ความเข้าใจในเรื่องของการป้องกันการโจมตี และการใช้เครื่องมือรักษาความปลอดภัยค่ะ 5 นะคะ นักการตลาดดิจิตอล การเติบโตของแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ อย่างเช่น YouTube TikTok และ Facebook ทำให้ความต้องการเนื้อหาที่มีคุณภาพมีมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะเนื้อหาที่เชื่อมโยงกับแบรนด์และตัวสินค้า จึงทำให้สายงานนี้นะคะ เป็นที่ต้องการในหลายภาคอุตสาหกรรมค่ะ และทักษะที่ต้องมีคือการทำ SEO SEM การสร้างเนื้อหาและความคิดสร้างสรรค์ค่ะนอกจากนี้นะคะ หากมีสายอาชีพไหนในกลุ่มสายงานที่มีกำลังจะพูดต่อไปนี้ มีแนวโน้มที่จะเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานในปี 2568 เช่นกันค่ะ และจากฐานข้อมูลของทาง JOBBKK นะคะ ในส่วนของสายอาชีพที่มีผู้ประกอบการเปิดเรซูเม่สูงสุดตลอดปี 2567 1 นะคะ สายงานที่เกี่ยวกับ AI และการวิเคราะห์ข้อมูล ความต้องการบุคลากรที่มีทักษะด้าน AI และการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ในด้านนี้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานค่ะ อีกทั้งยังเพิ่มโอกาสที่จะต่อรองเงินเดือนที่สูงขึ้นได้ค่ะ 2 นะคะ สายงานที่เกี่ยวกับสื่อและการตลาด ความต้องการบุคลากรที่มีทักษะในด้านของการผลิตคอนเทนต์ การครีเอทีฟยังคงสูงขึ้นค่ะ เนื่องจากการเปลี่ยนไปสู่แพลตฟอร์มดิจิตอลหรือโซเชียลมีเดียในปัจจุบันมีมากขึ้น อีกทั้งงานเหล่านี้นะคะ ยังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานในหลายภาคอุตสาหกรรมค่ะ 3 นะคะ สายงานที่เกี่ยวกับการจัดการและการบริการ ความต้องการบุคลากรที่มีทักษะในการบริหารจัดการและการบริการนะคะ เพราะปัจจุบันหลายภาคอุตสาหกรรมนะคะ ยังคงต้องการกลุ่มสายงานนี้เพื่อขับเคลื่อนองค์กรค่ะ หากใครอยากเป็นที่ต้องการของตลาดในปี 2568 นะคะ มีนขอฝากไว้ 3 ทักษะสำคัญเลยค่ะ 1 นะคะ ทักษะการใช้เทคโนโลยี ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีหรือ AI นะคะ จะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญของตลาดแรงงานในปัจจุบันและอนาคตค่ะ 2 นะคะ ทักษะด้านภาษา การมีความรู้ในเรื่องของภาษาที่ 2 หรือ 3 โดยเฉพาะภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะคะ จะช่วยสร้างโอกาสในการทำงานของเรามากขึ้นค่ะ 3 นะคะ ทักษะในการปรับตัวและเรียนรู้ต่อเนื่อง โลกการทำงานเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีและกระบวนการใหม่ๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในปี 2568 กลุ่มสายอาชีพที่ต้องการส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี และการพัฒนาทักษะที่สอดคล้องกับแนวโน้มเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้คนหางานและคนทำงานสามารถปรับตัวและเติบโตในตลาดแรงงานที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ค่ะ ใครอยากได้งานที่ตรงกับตลาดแรงงานต้องการนะคะ JOBBKK มีตำแหน่งงานที่น่าสนใจจากบริษัทชั้นนำมากกว่า 45,000 ตำแหน่ง สามารถเข้ามาสมัครได้ที่ www.jobbkk.com ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจอย่าลืมกดติดตาม Job Talk News กดไลค์กดแชร์ช่อง JOBBKK Official กันด้วยนะคะ